ดวงชะตาปี สองห้าหกเก้า คนเกิดปีกุน ราศีพิจิก สวัสดีครับ คลิปนี้คือคำทำนายดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดปีกุน และราศีพิจิก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ใจดี ยอมคนง่าย แต่ลึกๆแล้วรู้สึกว่าเคยให้มากเกินไป ปีนี้คือปีที่ชีวิตจะสอนคุณให้รู้จักรักตัวเองให้เป็นครับ ภาพรวมดวงปี สองห้าหกเก้า ปี สองห้าหกเก้า คือปีแห่งการฟื้นพลังจากข้างใน สำหรับปีกุน ราศีพิจิก นี่ไม่ใช่ปีของการฝืน แต่เป็นปีของการคัดกรองชีวิต คุณจะเริ่มมองเห็นชัดว่าใครควรอยู่ ใครควรไป อะไรควรเก็บ อะไรควรปล่อย ปีนี้คุณจะเข้มแข็งขึ้น ไม่ใช่เพราะแข็งกร้าว แต่เพราะรู้ขอบเขตของหัวใจตัวเองครับ ด้านการงาน การงานในปี สองห้าหกเก้า เด่นเรื่องความไว้วางใจและความลึก คุณมีเกณฑ์ได้ทำงานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูง ได้รับความเชื่อใจจากผู้ใหญ่ หรือได้รับบทบาทสำคัญแบบเงียบๆ เหมาะกับงานที่เกี่ยวกับการดูแล การให้คำปรึกษา การบริหาร การเงิน งานเอกสาร หรืองานเบื้องหลังที่ต้องใช้ความละเอียด ช่วงกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม งานจะค่อนข้างหนัก ต้องแก้ปัญหาแทนคนอื่น ช่วงสิงหาคมถึงพฤศจิกายน ผลงานจะเริ่มชัด มีคนเห็นคุณค่า และได้รับผลตอบแทนที่เหมาะสม ข้อควรระวังคือ อย่ารับภาระเพราะเกรงใจ ปีนี้ต้องแยกให้ออกระหว่างหน้าที่กับความสงสาร ด้านการเงิน การเงินปีนี้อยู่ในเกณฑ์ค่อยๆฟื้น ค่อยๆมั่นคง รายได้มาจากงานหลัก งานเสริม หรือเงินที่ได้จากความไว้ใจ แต่ก็มีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัว หนี้เก่า หรือการดูแลสุขภาพ ถ้าคุณเริ่มจัดระบบการเงินจริงจัง ปีนี้มีเกณฑ์ปลดภาระบางอย่าง และเริ่มมีเงินเหลือใช้มากขึ้น ด้านความรัก ความรักในปี สองห้าหกเก้า เป็นปีของการเยียวยาใจ สำหรับคนโสด คุณมีเกณฑ์เจอคนที่เข้าใจความลึกของคุณ ไม่เร่ง ไม่กดดัน และจริงใจ ความสัมพันธ์จะค่อยเป็นค่อยไป แต่มั่นคง ไม่หวือหวาแต่ปลอดภัย สำหรับคนมีคู่ ปีนี้ต้องพูดกันให้ตรง โดยเฉพาะเรื่องความรู้สึกที่เคยเก็บไว้ ถ้าคุยกันด้วยความอ่อนโยน ความสัมพันธ์จะลึกและแน่นขึ้น แต่ถ้าปล่อยให้ค้างคาจะกลายเป็นความเงียบที่บั่นทอนใจ จำไว้นะครับ รักที่ดีต้องไม่ทำให้ใครรู้สึกผิดเป็นตัวเอง โชคลาภ โชคลาภปีนี้มาในรูปแบบของผลบุญและความเมตตา ลาภมักมาจากการช่วยเหลือผู้อื่น การทำดีโดยไม่หวังผล หรือผู้ใหญ่เมตตา เสี่ยงโชคได้เล็กน้อย แต่ไม่ควรคาดหวังสูง วันให้โชคคือ วันจันทร์และวันพฤหัสบดี เลขเด่นพลังปีคือ สอง หก แปด สิ่งที่ต้องระวัง ระวังความเครียดจากการเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว ระวังการยอมจนลืมตัวเอง และระวังสุขภาพจากความเหนื่อยสะสม คำแนะนำส่งท้ายปี สองห้าหกเก้า ปีนี้คุณไม่จำเป็นต้องใจดีกับทุกคน แค่ใจดีกับตัวเองให้มากขึ้น ถ้าคุณกล้าปล่อยสิ่งที่ทำร้ายใจ และเลือกสิ่งที่สงบ ปี สองห้าหกเก้า จะเป็นปีที่คุณเบาขึ้น นิ่งขึ้น และมีความสุขแบบไม่ต้องฝืน ถ้าคุณชอบคำทำนายนี้ อย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ดวงของคุณนำพาความสงบ ความมั่นคง และความรักที่จริงใจเข้ามาในชีวิต สวัสดีครับ